เดี๋ยว ดับ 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 ลูกปืนปั๊มน้ำ
ปืนแตก
เนี่ยลูกปืนปั๊มน้ำ
แต่ว่ามันดังปวกปวกปวก
งานหยาบอีกแล้ว เอาไปที่ซะก่อน ลูกปืนปั๊มน้ำแตกแล้ว
สมพ่อน้ำมันออก
นี่น้ำมันหายดี
สมพ่อมันบ่เป็นตาสิหายไป มันบ่เป็นตัดหายคักกว่านั้นเลยขนาดหม้อน้ำใหม่ มันดันมันก็บ่ได้เออมันดันก็บ่ดันไปละ
ลูกปืนปั๊มน้ำมันแตก
งานเข้าแล้ว
<laughs> ได้งานอีกแล้วตีเทออกบ่วันนี้
ฮะ
เททิ้งบ่หรือไปเทในบ้าน
ที่รถนี่ละมันรถหนัก
บืนไปก็อันตรายกันบ่
แม่นครับ ไปรถเบายังดีกว่า พอยังไงมันก็แตกอยู่แล้วล่ะ
จอดอีกแล้วเราตีมีหมู่จอดที่ผมทำก็จอดด้วยกันล่ะ
เฮ้ยเพื่อนมันก็แล้วแล้วสิ
อันนั้นเอวสิรุด
ยังก็เชื่อมแล้วเชื่อมอีกอยู่แม่นเลย
โอ้ยมันสิอยู่เนาะ
เชื่อมมันมัดเชื่อมลวดธรรมดาจะอยู่
ธรรมดาหรือลวดเอวก็บ่มีอยู่
ขนาดลวดเอลยังบักคักก็ยังไปอยู่
มัน
แอวมันหักจ้ะ
น็อตมันคลาย อ๋อของเฮานี่ก็เฮ็ดเด้อนี่ <laughs> กินน้ำมันเครื่องไหมไม่กิน
มันหลายหลายหลายวันยังเติมที มันยังพอ
สองมือบ่แล้วมั้ง
มันมีแต่อันนี้แหละ
ขั้นพุ่นนี่เป็นหยังบ่น
คันพูน
พุ่นยังแจ๋ว
คันพูนก็มีบ้าง เป็นครั้งคราว
ยังเป็นข้างข่าว
อุ้ยบ่มีรถดีดอก
<laughs> มีเนาะรถดี
นี่เด่นซึมยาวใส่ปนอยู่นั่น
เออนั่นล่ะรถดี <laughs> ห่อละ5 บาท10 บาทเนาะ
ไปห่างไป
5 บาท10 บาทเนี่ย ก็ตามอายุการใช้งานมันล่ะ
สมว่าไปยายเขียวแล้วเศร้าเฮ็ดล่ะ
รถซื้อมาเที่ยเดียวอยู่บ่มันสิได้ขายใหม่เนาะ ก็ต้องซ่อมบำรุงมานำตัวใช้แต่งานมันได้ มันยังบ่ซ่อมบำรุงได้ได้ดำปื้อๆนี่ อันนี้เขาเติมเกินนี่ออกพี่ติให้ยังคือออกข้างหน้าพอบอก
ต่อฝาวาล์ว
บ่แม่น ฝาว่าวมันดัน
ไปที่ เอาไปเข้าบ้าน มาจากมือเลยอยู่นี่
สาม
3 มือแล้ว
สามวัน
เอาไปตรงใส่นี่
ข้างวัดป่า
มันไปเลยเป็นน้องหอยเตะ
แม่นบ้านหลังใหม่ๆนะ ผมข้างหลัง
อีก2 มื้อก็แล้วล่ะเด้
โอ้มื้อนี้ก็จัดเทมันก็ใกล้เต็ม
เอาก็ขั้นเอาแลน ขั้นเดียวตะวันเนี่ย
ก็ได้เสริม
จุเลี้ยงขั้นเดียวให้มันคำมาขึ้นก็ได้
อืม
หนูเลี้ยงไว้อย่างนั้นก็ได้
เมียนก็เอาไปจอดด้วยกันเอาไปจอดเอาไปจอดบ่ต้องเทก็ดอกเอาไปโหลดตักเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดก็จอดท่าก่อนก็ได้ไปจอด
ฮะว้าย
ไว้
พวกอยู่ไปบ่ได้มันสั่นปานนี้
โอ้แต่แลนแต่หลายหลอกก็แลนดอก
บ่มันก็เป็น
มันก็สั่น
มันก็สั่นเลย
เออเขาก็เลยบอก
ว่าน่ะว่ามันดังมันดังเลยจอดยกหัวมึงเลยที
ลูกปืนเพิ่งที่
เบิ่งรถข่อยตลอดเลย
มันอาจจะแตกแต่ว่ามันแตกยังไม่หลุด
เนี่ยมันยัง
บ่หลุดอันนี้มันหลุดแล้วนี่
อันนี้มันอัน
นี่ลูกปืนมันกิ้งออกแล้วนี่
ออกหมดแล้ว
เดี๋ยวอมใส่ไหมวะ มันไปยังขึ้นสั่นแท้ว่ะ
ผลิตลูกปืนเองตลับลูกปืนเองวะผ่าแล้วยัด
ผ่ายัดยังไง ผ่ายัดยังไง
ผ่าแล้วก็ยัดลูกปืนเข้าไป
<laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนอันใหม่
แล้วก็เชื่อมออกแล้วก็เชื่อมเจียแต่ง
จะติดได้ใหม่ดิเอาแบบนั้นเลยวะ
เอาลงแล้วก็โยกออก
อันนี้มันออก อันนี้มันออกขวาวาฮะ
แล้วก็ เอาลิ้นข้างเจ้า
เอาไหมเอาลงไหม
โอ้ยเสร็จงานเนี่ยก็จะเอาไอ้ รถไมโครเข้าไปถอดปั๊มเนี่ย
ฟ้าไป
ยังไม่ทำหมดตั้งแต่นุ่นนะ
ปิดฟ้าไป
ฮะ
ยังไม่ทำ
จะปิดฟ้าหมอน้ำไป
อันไหน
เรียกขวดน้ำพี่
จะปิดฟ้าหมอน้ำไปมั้ง
ปิดไฟมาน้ำไป
ปิดแล้ว
ว่าปิดเดี๋ยวบ่
เราจะเอา
ไม่โคถอดปั๊มบ่อยู่กับตัวน้อยดิ
ถอดปั๊ม ไปเปลี่ยนปั๊มมีปั๊มสำรองอยู่
KX
มีปั๊มสำรองอยู่อัน
1613 ไหน
ซ่อมมาแล้วนี่ปั๊ม
ปั๊มทดลองอยู่บ้านเจ้
หลัก มัน เริ่มอืดหลายอืดหลายคน
นึกเปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนใหม่มันมีสำรองลูกนึงเพราะว่าผมซื้อมา แล้ว
55,000คุณเด้
ฮะ
มาแล้ว
ขดแพง
55,000ซื้อปั๊มใหม่ติฮึปั๊มซ่อม
ไม่แล้ว มีปั๊มใหม่ก็ ถอดอันนี้ลงก็เอาอันนี้ซ่อมไว้
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ซ่อมให้มันน้อยเนาะ ตึกเบิดแล้วเบิดแล้ว ใส่คุ้มไม่ดีว่ะจะว่าเบิดแล้วเนาะ
คุ้มแล้วมันก็มีเวลาไปจอดอันนี้
<laughs> สุดคุ้ม
มันต้องเข้าโรงกลึงเราก็ต้องไปจอดทิ้งไว้โรงกลึงไปแล้วซึ่งมันนี่
เปลี่ยนสลักใหม่เปลี่ยนสลักใหม่ไม่ได้ป่ะ
ปีนี้เราจะได้ ฮะ
โอ้เปลี่ยนสลักได้มันเป็นวงรีแล้วเนาะ
มันต้องทำบูทใหม่วะ บูทมันหลวมหมดทุกตัวแล้ว
ไปหมดแล้วนี่ ไปถึงสองคางแล้ว ไม่ตัวบนด้วยบ่นี่
ใช่
ไอตัวบนก็จะหลุดนะมั้งนี่
ใช่
แตกเชื่อมไปจะว่าถึงมันมองแล้ว
นั่นเอาไอ้แป๊บเชื่อมแป๊บผ่าเชื่อมยัดไว้เฉยๆนั่น
ผมว่าไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องแต่งเลยว่าเอาไปเทิร์นคันใหม่ไม่ได้ป่ะ
ได้แต่ว่าขี้เกียจส่ง
ไม่ต้องขี้เกียจมันแล้วมันจะได้รถใหม่เนาะ
โอ้ยเอาออกมาเห็นยังเลย
มันจะไม่ได้ซ่อมได้ล่ะ
ไม่ได้ซ่อมก็ส่งแต่งวดอยู่นั่นแล้ว
พอแล้วที
กว่าจะพ้นคันนี้เดือนละ 35,000 นี่
เออ
ไม่ใช่ย่อยเลยนี่
ไม่ใช่ที่เล่นได้ดี
4 ปีนั่นผมแปดเกือบตายพุ่นละตะกี้
เขาให้4 ปีป่ะ เหมือนถ้ากับรถไถเลยป่ะ
รายเดือนรายเดือนต่างหากไม่แม่นรายปีเลย เจอ 45,000 ปีนั้นคันนี้ยังคาอยู่2 ปีด้วย
เอามาพร้อมกันมาคู่กัน
คันนี้มาก่อน2 ปี
เอาอันนี้มาก่อน
เดือนอันนี้ส่งเดือนละ20,000
เบาเด้อเจเบาเด้อ ไม่ต้องเบิ้ลมาก เออบาทมันสิคือบ่ตีวะ
มันก็เป็นจังหวะ
บาทตีบาทบ่ตีเนาะบาทจะบ่ตีเลย
มันก็ไปได้อยู่ดอก
ไปได้อยู่แต่ว่าคันว่าเพิ่นเทก็ได้ฮอดหม่องแล้วจังเข้าบ้านเลย
เพราะว่ายังไงมันไม่มีอะไรจะนั่นอยู่แล้วล่ะ ยังไงมันก็
ยังไงต้องได้ซ่อม
ยังดีก็แค่ใบพัด
ใบพัดมันสึกนะมัน
ยังดีก็กินใบพัด
เอาคันนี้มาใส่คันนู้นวะ
มันจะเอาไปมั้งหรือยังไง
แกจะเอาไปมั้งนั่น
ว่าเสียงไม่ดังก็จะไปดิ
ไปก็รถมาใส่ตัว มาเบิ่งคันหน่อยตักกันพี่น้อง
อืดมาก
ของคัน คันนั้นไปแล้ว เจ๊เอี้ยงมาอยู่แล้วไปอาดลาดแล้ว มาเจ้ามิตซู มิตซูหางกินมาใส่ ดูกระบะรถคันนี้เด้ อยู่กับทีมงานเจ๊เอี้ยงวันนี้ ทีมงานเสียพุงอยู่นู่น ทีมงานเสียพุงจอดแล้ว เดี๋ยวจะหลุด เด็กเที่ยวเลยมื้อนี้
นี่ได้คนละกี่เที่ยวได้คนละ ผู้หญิงได้คนละ7-8เที่ยว เที่ยว8เที่ยว
วันหนึ่งได้กี่เที่ยว คนละกี่เที่ยว เต็มวัน
วันหนึ่งก็จะได้10กว่าเที่ยวแค่นั้นเอง
คนละ10กว่าเที่ยวใช่ไหมประมาณ20 สองคันก็30เที่ยวถึงไหม
20กว่าเที่ยว
ประมาณนี้ใช่ไหม
ถึงดอกดินมันแข็ง
โอ้ดินมันแข็ง ทำไมมันใกล้โซลาร์เซลล์อยู่ทำไมดินมันแข็งแท้
เอาดินมันแห้ง
โอ้มันแห้ง
แถวนี้ถ้าว่าแห้งแล้วแข็งแข็ง ข้างล่างอ่ะถ้านอกจากว่าจะเจาะลงไปลึกกว่านี้
ลอกไปที่ไหนนี่ ลอกตรงไหนอีก
ลอกนี่แหละก็ไล่
แปลงข้างหลังนี่ปะ
นอกจากมันแข็ง ถ้าดินไม่แข็งอะดินอย่างไอ้นาข้างบ้านนั่นตักแป๊บเดียว ทั้งรถก็เริ่มอืด รถก็อืด
รถก็แก่แล้วเตี้ยรถก็แก่มันไม่ไปตามมือแล้วป่ะ
เดี๋ยวอีก เสร็จงานนี้เราจะเปลี่ยน อู่คือหลังบ้าน
ทำเองซ่อมเองมันติดง่ายอยู่เด้ล่ะ มันติดง่ายอยู่เด้ล่ะ ติดง่ายอยู่เด้ล่ะ
ง่ายเครื่องไม่ได้เป็นไรเลย เครื่องมันนั่นอยู่เพราะว่าเครื่องทำไปเมื่อปีที่แล้ว
สาวเสียหลายตักเลยพี่น้องกว่าจะเต็มนี่ ดูกุ้งกีมันสิดูกุ้งกีเล็กๆน้อยๆเอง กว่าจะเต็มเนาะ เร่งหน่อยเร่งหน่อย การเฮ็ดรถแมคโครเฒ่าแก่บางคนก็อยากใจออกเลยเด้อพี่น้อง เนาะเรื่องซ่อมนี่นะเรื่องซ่อมบำรุงนี่แหละ ทำไปทำมาก็ เงินไม่เหลือกัน งานก็เริ่มลอยล้อลง งานก็เริ่มร่อยหรอ ก็จะดูตักเต็มนานนะพี่น้อง ประมาณ20กว่าตักนั่นแหละเคยไปถ่ายกันแล้ว คลิปนี้คงถ่ายได้ไม่ยาวเลย เพราะมันจะยาวเกินเนาะเดินมาเล่นกับแกเฉย กี้อยู่ทีมงานนู้น โอ้ดินมันแข็งแกว่านี่มันตักไม่เข้าดิกว่าจะเต็มแต่ละรถนี่ดูดิ นะเห็นไหม มันลอกนาได้ไม่ได้ขุดสระมันเลยน่านเต็มตักไม่เต็มกุ้งกีง่ายก็ ไม่เต็มรถง่ายแล้ว เห็นแกยกหัวรถเลยเดินมาดูมันเป็นไรไม่ได้ที่ไหนได้น้ำมันหายแล้วก็ ลูกปืนปั๊มน้ำมันแตก คัน ล็อกกี้เมื่อกี้นี่ ผมได้ดูกันไม่จบนะพี่น้องนะตักไม่เต็มรถหรอก นะเผื่อเขาจะเอารถออกเดี๋ยวต้องไปขยับรถให้ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นดับเครื่องแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กว่าจะเต็มเนาะค่อยเหนื่อยไม่ได้ขี้เกียจหรอกมันร้อนยืนรอ กว่าจะได้แต่ละตัก20ตักนะผมนับดูนะไม่ใช่ธรรมดา ทีมงานรถเล็กรถใหญ่อยู่ใกล้กัน อันนี้ดินแข็งแล้วว่ะ ดินแข็งแล้วก็ลอกบางลอกประมาณสัก20เซนได้ไหมประมาณ20เซนลอกนา ไม่เข้าเลยทีนี้ เอาดึกเข้าไป ก็จะได้แต่ละบาท เอาใจช่วยเอาใจช่วยไอ้ตัวเล็กสู้ๆ KX 161613เอาดึก บ่ใช่ว่าฟันบ่มีแต่ดินมันแข็งก็แรงกดมันบ่สู้รถไงคือว่านั่นล่ะ เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ